สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามา หาเครื่องอัดฉีดตัวใหม่กันดีกว่า พอดีเครื่องตัวเก่าสายระเบิดนะครับ แล้วก็ซื้อสายใหม่มามันก็ ก็ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ ซื้อปืนใหม่มาก็ไม่ดีเหมือนเดิม เลยตัดใจว่า หาของใหม่เลยดีกว่านะ เอา หาเครื่องใหม่ ตามนั้น เครื่องอัดฉีด เครื่องอัดฉีดมี Lazada ใน Lazada นะครับ ผมชอบซื้อของ Lazada มากกว่า มากกว่าแอปอื่น ก็ดูตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าสนใจ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ดูสิ มีรุ่นอื่นแนะนำอีกไหม Intec ก็คล้ายๆกันเลย เหมือนกันเลยแหละ ต่างกันตรงไหนเอ่ย Intec Go Series เก้าศูนย์เก้า เหมือนกันอะ อยากได้แบบมีรถเข็นนะ นี่ Delton อันนี้ ปรับแรงดันได้ ราคา สองพัน มอเตอร์แบบเหนี่ยวนำ Induction Motor อืม โอเค นี้ แพงกว่าเดิมอีก แบบมีรถเข็นก็มีตัว Delton นี่แหละ ราคาน่าจะเบาที่สุดละ โห แคนโต้นี่ เจ็ดพันสามร้อย เข้าไปละ โอเค จัดไปตัวนี้ เดี๋ยวลองดูร้านอื่นสิ มีร้านไหนมีส่วนลดไหม ลองดูส่วนลด อันนี้ร้านอื่นอีกร้านหนึ่ง รับเงินคืน สองร้อย เหมือนกัน ราคาขายเท่ากันเลย อันนี้อีกร้านหนึ่ง ร้านชื่อว่า Delton รับเงินคืน สองร้อย ค่าส่ง หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะ เพิ่มรถเข็นไปก่อน อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่มี เงินคืน ค่าส่ง หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนกัน ถ้า Delton ล่ะ ไม่มีเงินคืน ร้านนี้ไม่มีเงินคืน โอเค ไปที่รถเข็นเลย รถเข็น ก็ตัวนี้สรุปก็คือ รับส่วนลดสองร้อยห้าศูนย์ สองร้อยห้าสิบ อืม อ่ะ ตามนั้นแหละ จบจบ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ พบกับช่างตั้มอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยช่วงนี้นะครับ ก็จะลงแต่คลิปพวก ช็อตพวกอะไรกัน ซะส่วนมากนะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ปั๊มอัดฉีดตัวหนึ่งนะครับ ที่สั่งมาจาก แอปนะครับ แอปที่ทุกคนชอบสั่งนั่นแหละ Lazada Shopee นะครับ ก็ตอนนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะ โอเค ก่อนหน้านี้นะครับ ผมใช้ปั๊มตัว ดำๆนั่นแหละครับ ของ ฮุนไดนะครับ ก็ พอถึงอายุของมันนะครับ ปืน ก็ ก็เสียนะครับ แล้วก็สายก็ระเบิดนะครับ ก็เปลี่ยนสายละซื้อสายมาใหม่นะครับ ก็ไม่ work นะครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน นี่นะครับ เปลี่ยนสายมาใหม่ ก็ไม่ work สายมันเล็กเล็กมากแล้วน้ำก็ไม่แรง จริงๆแนะนำอย่างนี้นะครับ ใครก็แล้วแต่ที่จะเปลี่ยนสายนะ อย่าเอาสายเกิน เจ็ดหรือแปดเมตรนะ ผมมองว่า สายยิ่งยาวอ่ะ น้ำยิ่งเบานะครับ สายพวกสามเมตรห้าเมตรอ่ะ น้ำแรงกว่านะ แล้วก็ปืนก็ซื้อมาก็ ก็ไม่ค่อยดีอ่ะ บีบแล้วมันแบบอ่อนๆอ่ะนะ โอเค ดูตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้จะเป็น เครื่องอัดฉีดนะครับ แบบมีล้อ เป็นรถเข็นนะ มีรูทะลุมาหน่อยนึง นี่นะครับ นี่นะครับ ตัว ตัวขาเข็นมัน เป็น Delton High Pressure สองร้อยยี่สิบ บาร์ หกร้อยยี่สิบ ลิตรต่อชั่วโมง สามพัน วัตต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ Gold Series Japan Invention ก็ การขนส่งนะครับ ทำให้มัน หลอกปอกเปิดแบบนี้แหละ นี่สี powder coat นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้องพ่นสีก่อนประกอบ สิ่งที่ได้มานะครับ ก็จะมีสาย สายฉีดนะ นี่ผมไม่แน่ใจว่ากี่เมตรนะ มีสายดูดนะ ตัวเครื่องออกมา ก็จะมีข้างในจะมีล้อ ล้อนะครับ สองล้อ ไม่มีลูกปืนนะ ล้อ ได้ล้อละ ข้างในก็จะมีหัวดูด ฝาปิด ปืน แล้วก็ หัวปืน แล้วก็ซีล แล้วก็กิฟล็อก หัว copper ตัว สายยาง แล้วก็ตัว กรองกันฝุ่น ก็ใส่ล้อแล้วก็ตามด้วยกิฟล็อกเลยครับ กิฟล็อกอยู่ในถุงจะมีอยู่ อ้าว หายไปหนึ่ง เอ้ย ใส่อันเดียวก่อน ฝานี่น่าจะเป็นฝาปิด ดุมล้อนะ แต่หายไปอันหนึ่ง มาไม่ครบนะครับ ดูนะ ฝาปิดดุมล้อไม่ครบ แล้วก็ หัวปืน หัวปืนถูกต้อง อ๋อ อยู่นี่ ฝาปิดอยู่นี่อันนึง แล้วจะมีหัวนี่อีกอันนึง เดี๋ยวหากิ๊บล็อกล้อก่อน น่ะเจอแล้ว นี่นะครับกิ๊บล็อกล้ออีกตัวหนึ่ง งอนิดๆนะครับ ไม่ได้เข้าได้ เสร็จแล้ว นะครับก็ ตบฝาเข้าไป ตรงนี้พ่นสีก่อน กันสนิม อ่ะพ่นสีเสร็จแล้ว มานี้ นี่มีมีนี่ด้วยนะครับมีตัวพ่นโฟม ก็ยังดีนะที่บอดี้ตัวสีเหลืองมันไม่ได้เกิด ความเสียหายอะไร ตัวนี้ก็ งอ แล้วก็ เรียบร้อยเข้าแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ ตัวนี้ไม่ได้ใช้เลย เก็บไว้ก่อน จุกยางที่เขามีให้มานะครับน่าจะใส่ไว้ตรงนี้สี่จุด เอ้า สามหัวเองเหรอ อ๋อนี่เหรอ มีหัวให้สามหัวนะ สายสองข้างเหมือนกันนะครับ ก็นี่น่าจะขาออก ขาออกจากด้านขวานะ นี่ขาน้ำเข้า อ่ะเดี๋ยวเรามาเทสตัวเก่ากัน อันนี้ตัวเก่านะครับ ตัวเก่าจะประมาณนี้ อันนี้เป็นหัว ศูนย์องศา น่าจะเป็นหัวตรง วิธีใส่ก็ กด เรื่องความแรงน่าจะแรงกว่านะ แต่เส้นเส้นน้ำเขาจะเล็ก เสียงปั๊มจะเงียบ เงียบกว่านะ อันนี้เส้นเส้นต่อมานะครับ นี้อีกแบบหนึ่ง แบบกระจาย แต่เสียงเครื่องเงียบนะ เสียงเสียงเครื่องเงียบดี อันนี้ แบบเล็กเส้นเล็ก เดี๋ยวดูที่เครื่องกัน ตอนนี้เครื่องมัน จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ดูดิว่าเราสามารถปรับเพิ่มได้ไหม ปรับเพิ่มน่าจะต้องคลายออกปะ อ๋อบวกกดหมุนเข้า ก็จะได้อยู่ประมาณ ไม่ถึงไม่ถึงสามสิบอ่ะ ประมาณ ยี่สิบหก น่าแล้วแต่หัวด้วยแหละลองหัว นี้ พอกัน ได้ประมาณนี้ ดูใกล้ๆ โอเคก็ประมาณนี้แหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้ซื้ออะไรมาก็จะมารีวิวให้ดูนะครับข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีข้อเสียเดี๋ยวรอหลังจากนี้ดีกว่านะครับ แต่เบื้องต้นก็ ข้อดี ก็คือ เป็นรถเข็น ราคา สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาท นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์มีมาให้ครบ ความแรงก็พอใช้ได้นะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ครบข้อเสียขนส่ง เวลาขนส่งสินค้าพวกนี้นะครับชอบเกิดความเสียหายนะ ก็ จริงๆผมว่าน้ำที่มันไม่แรงมากเนี่ยเพราะหนึ่งสายมันน่าจะเล็กด้วยแหละ รูมันเล็ก ไม่เหมือนสายตัวเก่า ที่ผมเคยใช้เครื่องมันก่อนมันจะสายค่อนข้างใหญ่ นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่างตั้มหวานเย็นด้วยนะครับก็จะประมาณนี้ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ